โอ้ ย ละนอ ฟ้า เอ๋ยฟ้าห้องหย่อนมาอ่อนซ้อนสิ่งลำคา มหาเจดีย์ชัยมงคลสูงเขียดฟ้า กิษณา สิได้ บรรยายให้ แม่นสู่ฟัง แม่นสู่ ฟัง โอ้ย เอ้ยนา โน โอ้ย โอ้ยนา เอาละมาฟังสั้นบรรยายกันให้ฟังใหม่ ในเกตสั้นนั่นได้เลี้ยงให้ทานฟังสั้นที่หนึ่งโถงกวงโออาลวดลายคุ้มไว้สำหรับประชุม ทั่วไปหักพ่อใส่เสาลวดลายตามเต็มฟ้าเพดานหน้าต่าง ก็ประตูมูนันวิกิตแท่หลากสีฟ้าผนังเป็นที่จะเลือกน้ำผู้บริจาคคือผู้ประถากสร้างศรัทธาไว้สืบไปสั้นที่สองนั่นได้เป็นที่ประชุมสงฆ์ไว้จัดการสัมมนา ทั่วไปหลายด้านฝาผนังทุกด้านมีภาพเขียนทศชาติพระพุทธประวัติอีกซ้ำงามลำหอ ธรรม ละมีลวดลายงามล้ำจิตรกรรมแบบใหม่ มีลวดลายลายไทยปนอีสานสง่างามปานเมืองฟ้าตะการตางามแท้เพดานคานของ งามสีทองท่องแท้ท่องบอนสัดส่วนสลับสีนวลนวลสลับสีนวลฟ้าชมพู่เขียวเรื่องใหม่กีบบัวงายบัวกวมหัวเสาเต็มสอดสีตามผนังมีรอบด้านเทวดาเป็นหมูชูตาละปัดทรงดอกไม้ เลี้ยงลายล้อมดังเอ วิม น เป็นที่อัศจรรย์แท้เทวโลกจำลองเมื่อจากสั้นที่สองต่อไปสั้นสามนั้นสั้นที่สามควงขันประดิษฐานรูปปั้นอาจารย์ใหญ่ในอีสาน101องค์คณาจารย์รูปเหมือนจำลองไว้ทำจากหินอ่อนไห้งามวิจิตรน้องงามเด่น เห็นแล้วควรกราบไหว้เฮาสิได้ เพิ่งบุญสั้นที่สี่อยู่เหนือพุ่นเป็นส่วนพิพิธภัณฑ์ลงสถานสำคัญบ่อนเคยบำเพ็ญนี่หลวงปู่ศรีเฮานั้นวิปัสสนา มาทวนที่บารมีเกกาได้มาสร้างสืบสานกอบกระจกสีด้านเป็นภาพเทพสิงสถิตมีสีองค์มีฤทธิ์สีปางทรงไว้ให้ชาวไทยเฮาได้เห็นห้อยองค์ทาน นมัสการนอกกราบไหว้ เฮาได้ แม่น อยู่เย็น นอเฮาได้ แม่นอยู่เย็น ชาวไทยเอ้ยเด้อ ละนา ละสั้นที่หาบ่เว้นหากเป็นส่วนสำคัญขึ้นบันไดเวียนวน เวียนวน หอบเสา เดียวดัน119ขันทางสัน จนโตสันพ่อปันขึ้นสวรรค์ไปกราบพระพุทธเจ้าทั้งฟ้า อีหลี ในสั้นนี้เป็นผ่านที่สำคัญได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุใส่พระอบกอบแก้วให้คนไหวทั่วกันส่วนสันฐานของห้องเวมันทองเปรียบใส แสงละยิบละยับให้อำพรฝ่านาสะอ่อนท้องคำกอนอ่อนเองาม สั้นที่หกได้เก็บกำพ่ายบนบ่มีปองสร้างเพื่อไว้รับรองเศรษฐสัตว์อีกกำท่องคำแท้แม่นส่วนลายคันละหน้าเบิ่งได้ 4,750 บาทพอดีหรือ72 กิโล ล้วนแต่คำในเบามหาเจดีย์ชัยมงคลนี้เป็นเจดีย์เสริมทรง อเนกประสงค์ทางพระพุทธเลิศลำพระธรรมเจ้าและสงฆ์เกตจำนงเป็นพระพุทธบูชา ให้โลกลือย่อยององค์ที่สองเกดีหินตั้งหินทรายจำลองใหม่ อยู่อำเภอศรีสมเด็จบอกให้เฮาได้นมัสการศิลปะแบบนั้นจำลองจากประเทศอินโดธาตุบุโลพุทโธ หมู่คนได้ย่อยองเป็นองค์ที่สองในโลกแต่เป็นหนึ่งในไทยสร้างด้วยก้อนหินทรายสลักลายเรื่องเล่าประวัติหลวงปู่ศรีเอาไว้พุทธประวัติจารึกให้สาธุชน ได้คน อ่าน ประกอบการสังฆกรรมก็ได้ธรรมะพร้อมพระสงฆ์บรรจุพระพุทธรูปผงที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ในหันอัศจรรย์เหล่านี้หลวงปู่ศรีสร้างไว้ เฮาได้ไหว้ อยู่สุวรรณ เอ้ยบุญเฮานาน ผู้สู่ คน โอ้ย เอ้ยนา นอ โอ้ย โอ้ย นา